เปาจิกเปาเปา ฝรั่งลองกินขนมไทยสามมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ แต่ <laughs> วันนี้เป็น EP ที่ไม่ธรรมดานะคะ เพราะวันนี้เขาจะลองกินทุเรียนค่ะ ใช่ค่ะ ฝรั่งลองกินทุเรียน เริ่มกันเถอะนะคะสิ่งแรกที่เขาจะลองก็คือขนมอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วนะคะ แต่ว่าตอนที่เขาซื้อเนี่ยแม่ค้าแนะนำแม่ค้าบอกว่าอร่อยมากคนไทยจะชอบนิยมกินกัน เพราะฉะนั้นเขาจะลอง แล้วใช่วันนี้เนี่ยเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่งดงามมากที่มาถ่ายด้านนอกบ้านนะคะ เพื่อคุณเห็นวิวสวยงามไม่ใช่แต่ถ่ายแต่ในห้องนะคะ แล้วมันเป็นครั้งแรกที่เขาถ่ายด้านนอกแล้วฝนไม่ตกนะคะ โอเค ลอง กลิ่นเหมือนขนมปังธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ รสชาติเหมือนขนมปังธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็มียุงติดมาด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ถือเรากินได้ <laughs> ขนมต่อไปนะคะ เขาตื่นเต้นที่จะลองมาก เพราะแม่ค้าบอกว่ามันทำมาจากน้ำผึ้งนะคะ แล้วเขาบอกชื่อมาด้วย แต่ก็เขาลืมเพราะว่า IQ เขาต่ำนะคะ <laughs> นั่นแหละ แต่หน้าตาน่ากินนะคะ แล้วเขาก็ชอบกินน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้น <coughs> หอม หวานมาก หวานโคตรๆไม่รู้ว่ามันแบบเขาได้รสชาติของไข่อ่ะ มันแปลกๆอ่ะ เขาไม่ค่อยชอบ ต่อมาคือขนมวุ้นมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ในที่จริงเขาขี้โกงนิดนึง เพราะว่าเขาเคยกินแล้ว แล้วเขาก็ชอบกินมาก คือแบบซื้อมาเพื่อกินมากกว่าถ่ายวิดีโอนะคะ <laughs> เพราะว่าเขาชอบกินค่ะ แบบแช่เย็นแล้วมันจะอร่อยมาก เขาชอบกินมากมากอ่ะ ถึงขนมชิ้นสุดท้ายนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นขนมหรอก มันเป็นผลไม้นะคะ ที่ทุกคนอยากเห็นอารีนากินมากที่สุดก็คือ ทุเรียนค่ะ หลายคนคิดว่ามันเหม็นแล้วแบบพูดว่ามันเหม็นในที่จริงเนี่ยถ้ามันมีน้ำหอมกลิ่นทุเรียนอ่ะเขาจะเป็นคนซื้อคนแรกมั้ง <laughs> เขาว่ามันหอมมากจริงๆ มันแปลกหรือเปล่านะคะอ่ะลองกินเถอะ กินยังไงอ่ะเขากินกันยังไงอ่ะแบบนี้กัดดีกว่าทุเรียนหายไปไหนเนี่ย <sighs> คือว่ามันเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยกินในชีวิตของเขา ถ้าคุณไม่ชอบกินทุเรียนเราเป็นเพื่อนกันไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้เขาพูดเล่นนะคะ แต่พูดตามตรงเลยนะคะเขาว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดหรือเป็นสิ่งที่อร่อยที่สุดที่เขาเคยลองในประเทศไทยนะคะ แล้วถ้าคุณยังไม่เคยลองทุเรียนก็จะรออะไร ฤดูใกล้จะหมดแล้วนะคะ รีบๆไปกินทุเรียนกันเถอะ <laughs> นะคะ แล้วถ้าวันไหนเนี่ยเขาจัด meeting ในอนาคตนะคะ ก็แบกทุเรียนมาให้เขาด้วยนะ โอเคนะจ๊ะทุกคนหวังว่าคุณชอบวิดีโอนี้นะคะ ถ้าเป็นไปตามนั้นก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วถ้านี่เป็นวิดีโอแรกที่คุณเห็นหน้าเขาก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้เข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวกับ Queen A นะคะ แล้วตามที่เขาเคยบอกในวิดีโอเก่าเขาแล้วนะคะ ในวันที่ 24 นะคะ มิถุนาเขาจะไปคอนเสิร์ตของ Britney Spears นะคะ แล้วถ้าคุณไปด้วยก็แชทเข้ามาด้านล่างเลยนะคะ แล้วเราก็จะนัดเจอกันเพื่อที่จะไปแบบถ่ายรูปไปอะไรแบบนี้เพราะเขาแบบเขาอยากเจอทุกๆ คนนะคะ ผู้ชมของเขานะคะ โอเคนะคะ ทุกคนวันนี้เขาก็มีแค่นี้แหละ คุณอยากดูวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างนะคะ แล้วเขาก็จะไปรับประทานทุเรียนต่อนะคะ โอเคนะคะ I love you bye เออ ไปฮันนีมูนกับจัสตินบีเบอร์ลืมพูด <laughs> bye.